ค่ะน้องพัน
ที่สื่อให้
เริ่มค่ะ
นะคะ
เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ของการปฏิรูปถนน
หนูชื่อเด็กหญิงชะยาภาคล้ายการชื่อเล่นชื่อว่าน้องค่ะ
แห่งการค้าขายทั้งสามยุค
วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง
แควใหญ่ อดีตที่รุ่งเรือง สู่ชุมชนรถไฟปากน้ำโพ
ลูกหมูขี้เกียจลูกหมูขี้เกียจ
และสะพานเดชาติวงศ์
ภาพพี่เนย เรื่องที่ต้นที่ใบข้าวค่ะมาเริ่มฟังกันเลยค่ะ ลูกหมู
ชมและสัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำของชาวเรือนแพ
ขี้เกียจตัวหนึ่ง มันขี้เกียจเหลือเกิน
และการคมนาคมทางเรือ
แม่จึงถามว่า
โมเดลวิถีชีวิตชาวน้ำ
จึงไปแยกย้ายสร้างบ้านเป็นของตัวเองแม่มานั่งที่เขาทำไมคะ
และโมเดลเรือชนิดต่างๆ
เขาไม่ได้ยินค่ะไม่เป็นไรบุญชอบเขานั่งได้
จากคุณอนันตชัยไชยโบ๊ท
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพันเสร็จแล้วก็ไปอ่ะต่อไป
ย้อนรอยผู้บันทึกเรื่องเล่าผ่านเลนส์
ลูกหมูขี้เกียจจึงถาม ป้าหมูจึงถามว่า
โดยคุณมานพสุวรรณศรี
เจ้าเนี่ย
เรียนรู้เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์
ต้องไปอ่านหนังสือของใครของมันแล้ว
ของเมืองสยามและเมืองปากน้ำโพ
ของเธอแล้วนะ เป็นเรื่องของเธอ
ชมกล้องรุ่นต่างๆหนังสือเอกสารใบปลิว
ลูกหมูขี้เกียจจึงถามว่าโอ้ ไม่เอาดีกว่าเข้าไปในป่า
ในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
และไปหาอาหารกินดีกว่า ระหว่างทางที่เดินนั้นมีหมาป่าตัวร้ายตัวหนึ่งกำลังแอบมองลูกหมูตัวหนึ่ง และกินเข้าไปแล้วกินลูกหมูตัวนั้นเข้าไปมันจึงบ้วนออก
สวรรค์แห่งการค้า ถนนสวรรค์ เมืองสวรรค์
และ
ตื่นตาตื่นใจเมืองจำลองการค้าในอดีต
ลูกหมูขี้เกียจตัวนั้นก็ถามว่า
เช่น
แม่คะหนูขอโทษค่ะวันหลังหนูจะไม่ทำอีกแล้วหนูจะไม่ขี้เกียจอีกแล้ว
ร้านขายผ้า ร้านขายทอง ร้านขายยา
แม่หมูให้อภัยครั้งนี้ครั้งสุดท้ายและต่อไปจะไม่ให้อภัยอีกแล้ว
ร้านโชห่วยในอดีต พร้อมชมภาพบุคคลสำคัญในอดีตถึงปัจจุบัน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าขี้เกียจ
และแนวคิด การใช้ชีวิตอันหลากหลายของคนนครสวรรค์
ปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ ปรบมือให้ยาพาหน่อยค่ะ
ตบมือค่ะ
เก่งมากเลยนะ
จบค่ะ
เอาลูก
คะ